ครับกรารนมัสการครับพระอาจารย์
ได้จ้าสาธุเจริญพร
วันนี้
ไปไหนเฮา
จะมาติดตามแนวทางเลขวิ่งเงินล้านเลขวิ่งซ่องละหาหมื่น
อืม อืม
อาจารย์อ่ามาแบบด่วนๆหรือได้มาได้ยังครับผมจะมาติดตามกันเพราะว่า
อ่า ก็
เอฟ ซี เพิ่นจะเรียกร้องมา งวดที่แล้วก็คือให้มา
อืม
คักแท้คักแน่แท้มีเจ็ดนะเจ็ดกับศูนย์
อืม
เข้า
ไอ้หนึ่งไอ้ศูนย์กับหนึ่งหนึ่ง
เทิง สองตัวอ่าศูนย์กับหนึ่งเนาะอ๋อศูนย์กับหนึ่งเข้าศูนย์
เออศูนย์กับหนึ่ง วันนี้อันนี้ก็มาแล้วล่ะมาแล้วแต่ว่าเขาก็มันมีที่มาคือว่าเนาะ
ครับโอ
ก็เขาสิเว้าไปหลายมัน้ก็
มีที่มาบ่อาจารย์
นะ แม่นมันมีที่มา
วันนี้
มีที่มาอยู่
มาเนี่ยสิมา ซ่องละห้าหมื่น
ช่องละห้าหมื่น
ซ่องละห้าหมื่นบ่อาจารย์
แม่นแม่นแม่น
โอ้พี่น้องท่านผู้ชมฟังเอาแล้วครับพี่น้อง
ช่องช่องละห้าหมื่น
อ่าซองละห้าหมื่นอาจจะมาตัวใดนั่นเอาค่อย
เพราะว่า
ให้พระอาจารย์เพิ่น อธิบายและ
อืม
อ่าชี้แนะนำให้ แนวทางกันต่อครับผม
อืม ที่แรกเพิ่นว่าบ่อยากให้เอาออกดอก
โอ
เพิ่นว่าบ่อยากให้เอาลงนะ
้ ครับผม
อืมเพิ่นว่าบ่อยากให้เอาลง
อืม
แต่มาเพิ่นเลยว่าเอ้าคันสิลงถ้าพระอาจารย์ที่ลงก็ลงโลดว่าซั่นว่าลงเลยลงได้ว่าซั่นว่า
ครับผม
อ่าเกิดครับมันเป็นจังบุญครับมีผู้จับนำเฮาเนาะ
ครับมีผู้โชคดีเนาะอาจารย์เนาะ
อ่าครับมีผู้โชคดี
พอสิได้มาเฮ็ดมาสร้าง
อ่าเพราะว่าเพิ่นให้มาตลอดเด้เพิ่นให้มา อ่า
โอ้เพิ่นให้มาตลอดให้มาหลายงวดแล้วบ่อาจารย์
ให้ ให้ให้มาตลอดจ้ะให้มาตลอดเลยให้รายงวดจ้ะงวดนี้ก็สิคันแม่นคำนวณได้ไล่ตามที่เพิ่นให้มางวดนี้งวดที่สามสิบสาม
งวดที่สามสาม
งวดที่สามสิบสามผิดสองเทื่อ
อืม
งวดที่สามสิบสามผิดสองครั้ง
อาจารย์บ่ทันออกจักเที่ยเพิ่งจะออก
บ่ทันออก
YouTube
แม่นว่าก็สิออก
งวดนี้เป็นงวดแรก
งวดแรกเลย
แต่แต่ที่กิ่งเข้ามาสามสิบสามงวด
งวดนี้เป็นงวดที่สามสิบสาม
โอ้งวดนี้เป็นงวดที่สามสิบสาม
แม่น
บัดนี้
สามสิบสองสามสิบสองงวดผิดสองงวด
ครับโอ้มันมันเข้ามาตลอดบัดนี้โอ้ล้นทนบ่ไหว
นะ อืม
ขั้นปากจะไข่ให้บ่อาจารย์
เออ
เอามาซั่นว่าจังไดกัน
อยากให้ต้องเพิ่นว่าให้เนาะ
อ่า
งวดก่อนงวดก่อนบุญเพิ่นให้มาเนาะงวดก่อนเพิ่นให้มาศูนย์กับหนึ่ง
นี่ ครับผมโอ้งวดก่อนให้มาศูนย์กับหนึ่ง
อ่าฟัน อ่าที่แรกเพิ่นเรียกว่าฟันศูนย์เม็ดเดียวนะ
ครับผม
ฟันศูนย์เม็ดเดียวบาดนี้มันมันสับสนกันมันได้ใส่หนึ่งเหมือนอ่า
ครับผม
มาใส่หนึ่งกับแปด อ่ามาแปดพร้อมมาหนึ่งพร้อมศูนย์นั่นเอาถิ่มมาที่เนาะ
อืม ครับผม เอาวันนี้อาจารย์
งวดตัด
อาจารย์เพิ่นส่งมาให้อาจารย์เปิดเรียบร้อยแล้วมันเปิดซ่องเรียบร้อยแล้วมั้ง
อ่า เปิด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 แล้วเปิดเปิดไปเลย้
ครับผมโอ ครับผมมาบัดนี้
เปิดไปพร้อมด้านซ่องก็บ่ได้เบิ่งดอกซ่องแต่เฮาก็เขียนเอาลายมือเฮาล่ะบัดนี้ว่า
โอ้อยาก
เอาเอาลายมือเจ้าของโลดเพราะว่าเปิดเปิดเบิ่งในตัวเจ้าของหรือก็เขียนเอาลายมือเอาเพราะว่าการเฮาเบิ่งในซ่องมันก็สิเห็นเห็นเห็นตีตาเนาะ
ครับผม ครับผม ครับผมแมนแมน
ตีตามามันอันตรายเด้
อ่าจิตจิตตามันจิเป็น
อ่า
ลิขสิทธิ์ของของผู้คนส่งมาเนาะ
อืม แม่น อ่า แม่นบ่บ่มันมันมีกาแม่
เอาบัดนี้อาจารย์เพิ่นก็สิเขียนให้รถ
อ่าเขียนให้เลย
เอามาเบิ่งกันว่าตัวใดกัน
เขียนเขียนไว้แล้วล่ะเขียนไว้เฮาก็ไปใส่ดุลพินิจเบิ่ง
ครับผมโอ้เขียนไว้เรียบร้อยตัวนี้ เอาเอาครับพี่น้องท่านผู้ชม
นี่เด้อ อืมเลขวิ่งเพิ่นมา
นี่ก็มาแล้วครับพี่น้องเลขวิ่งซองละห้าหมื่น
อ่านี่เพิ่นให้เอามาแล้วแต่เฮาก็ไปใส่ดุลพินิจเบิ่งเอา
อ่าซองละห้าหมื่น อ๋ออาจารย์คือ คือบ่เขียนซองละห้าหมื่นเพิ่นเนี่ย
หึ
เอาเยียงๆมันก็ได้ซองละห้าหมื่น
อ้าว อ้าว
เออ เอฟ ซี มันจะได้รู้ ครับ อ่าซองห้าหมื่น นั่นตัวมันค่อยสิแม่น ของแท้ ที่เพิ่นส่งมาให้อ่ะ
อืม นี่เด้อ
เอานี่ถ้าจะเอาเพิ่นก็ที่พิธีสิทธิ์เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นส่งมาตีตามมาก็เอานี่เป็นลายมือของอาจารย์
บ่ได้เขียนไว้มึงเฝ้า อืม อ่าเพราะว่า
ที่คัดลอกออกมาจากตัวนั้นนะพี่น้อง
เราบ่ต้องลงนั่นไปมันมีกามามันอันตรายเรา
อ่า เลขวิ่งซองละห้าหมื่นบนล่าง
แม่นบนล่างเนี่ย
บ่อาจารย์ บนล่าง
เพิ่นว่าจั่นเพิ่นว่าบนล่าง
ครับผม บนล่างวันนี้มาห้ากับหกบ่อาจารย์
แม่น
โอ้มาหากับหกพี่น้องโอ้เลขที่สวยงามมากพี่น้อง
อ่า เพิ่นว่ามาหาให้มาหากับหก
กับหากับหก
แต่ว่าเพิ่นปักหลักให้พร้อม
โอ้ปักหลัก
ปักหลักให้อ่าเพิ่นปักหลักให้มีสิบกับหน่วย
โอ้ไม่หลักหน่วยกับหลักสิบ
แม่นเพิ่นปักหลักให้ไว้นำ
โอ้บ่มีหลักร้อยเห็นบ่อาจารย์
บ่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 มีหลักร้อยแต่ว่างวดนี้ถ้าเฮาลงอันนี้ช่องไปจักที่เขาบ่เขาก็บ่ฮู้จักคือกันเพราะว่าตามหลักมาเพิ่นเอาให้มามันก็บ่ผิดจักเที่ย
ก็นี่ให้ ครับผม ว่าที่ให้มาที่เพิ่นผ่านมาหันคือเขาตลอด
แม่น
บัดนี้ย่ามที่อาจารย์มาลงจะเข้าหรือว่าเขานั่นกะให้
อืม
เอฟซี
อีก
พิจารณาเอา
เออเฮาพิจารณาอีกไปจั่งใดอีก
ครับผม ครับผม
เฮาก็อย่าไปยึดมาถือมามัน
อ่า ครับ บัดนี้มาให้วิ่งบนล่าง
อืม
ก็คือมีห้ากับหก
อ่ามีหากับหก
ให้ให้จับคู่ตัวตัวตัวหากับหกนี่เป็นตัวหลักคุณว่าอาจารย์ที่
เออ แม่นหาหากับหกคือตัวหลักที่เพิ่นบอกว่าหา
หาตัวหลัก บัดนี้ให้จับคู่ที่ให้จับคู่กับ
อ่า
หลักหลักหน่วยว่าอาจารย์
แม่นให้ให้จับหลักคือคือคือหากับหกเพิ่นว่ามันสิเป็นเป็นเป็นได้คือหลักสิบกับหลักหน่วยเนาะ
ครับผมหลักสิบกับหลักหน่วย
อ่า เอฟ ซี เฮาก็ไปใส่ดุลพินิจเบิ่ง
โอ้ครับผม
อ่า หากับหกนี่เป็นแค่หลักสิบกับหลักหน่วยเพิ่นให้จับคู่นี่ก็คือศูนย์
ครับ
มีศูนย์มีแปดมีเก้า
โอ้ไม่ศูนย์ไม่แปดไม่เก้า
แม่นเพิ่นให้จับเอามีศูนย์มีแปดมีเก้า
ถ้าเอาตัวหลักเนี่ยมาจับคู่ใช่
เอาตัวหลักไปจับคู่ใส่
เอ๊ะอยากให้อาจารย์เขียนให้ไหมเนี่ยว่าสิจับคู่ได้บ่หรือสิหรือสิบ่ให้จับคู่ที่ให้เป็น
เออ
เอฟ ซี ให้ให้ เอฟ ซี ไปจับเอาบ่อาจารย์
นี่ที่ เอาแต่พิจารณาเบิ่งเอาเฮาเอาไปจับเบิ่งเอาเฮาสิให้จับคู่ให้
แต่ว่าเลขเรียกตัวหลักนี่เลขตัวซ่องที่เปิดออกมาเป็นอ่าหลักห้ากับหลักหก
แม่น
กับอ่าส่วนส่วนตัวให้จับคู่นี่คือศูนย์กับ
อ่าศูนย์แปดเก้า
แปดกับเก้า
อ่าเพิ่นให้จับศูนย์แปดเก้าใส่ บัดนี้แต่ว่าเพิ่นว่าอีกให้คำนึงว่าคันเลขหลักเฮาอยู่แล้วเพิ่นว่าระวังศูนย์กับแปดถ้ามันมานำกันอีก
เอา โอ้ครับผม
ศูนย์กับแปดมันมานำกันได้
เอาว่าเป็นยังครับพี่น้อง เอฟ ซี แล้วแอดที่เขียนก็ได้จับคู่ให้ก็ได้
อืม อืม
อาจารย์เป็นคนบอกนะพี่น้อง
อ่าอ่า
ว่าอาจารย์ที่ให้จับคู่แบบไหนแต่ที่จริงเลขหลัก
คือคือเฮายืนยืนยืนหากับหกไว้เลย
อ่าแล้ว ครับงวดประจำวันที่สิบหกเนาะอาจารย์เนาะ
อ่ะ แม่นแม่นแม่น
สิบหกมีนา
ครับ เกิดเฮาลงช่องไปคามันเป็นจังบุญเฮาเพราะว่า
คม หกห้า
ช่องหาหมื่นเพิ่นตีมาถ้าเป็นจังไดเพิ่นเขาว่าเขาพิจารณากันเบิ่งเอา
เลขวิ่ง ซองห้าหมื่น
อ่า งวดก่อนให้หนึ่งกับศูนย์
ครับผม
ให้ศูนย์กับหนึ่งที่แรกว่ามามาศูนย์
โอ้เพิ่น
บัดย้ำมาอีกว่าหนึ่งมันเลยตัดศูนย์ถิ่ม
คือ คือให้วิ่งให้วิ่งบนล่างเลยเห็นบ่อาจารย์
อ่าบนบนล่างมาเลย
อ่าวิ่งบนล่าง
อ่า
อ่า
ให้วิ่งบนล่างแต่ว่าตามตามหลักกันมันมาหันส่วนมากมันสิสิแล่นบน
โอ
สิแล่นบนแต่เฮากับการล่างไว้คือคือเฮา
้ ตามหลักตามหลักนี่มันสิมาบนหลายพอ
แม่นมาบนหลายกว่า
ครับผม
ตามที่เพิ่นให้มาเขา
ครับ
เฮาก็ซื้อเฮา บนกันล่างนำเฮาก็ซื้อกลับซื้อหยังนำ
มาหก
อืม
อ่ะ ห้ากับหกสิบตัว
เออเอาหกก้อนก็ได้
อ่ามันมันสิ
มาหากับหก
ห้ากับหก
อ่า มาหนึ่งมาหนึ่งตัวแต่ไม่มาคู่กัน
ครับผม โอ้มามา มานำกันบ่อาจารย์
เออเพิ่นว่าบ่มาบ่เพิ่นว่าบ่มาแม่น
อ๋อเพิ่นว่าบ่มานำกัน มาตัวใดตัวหนึ่ง
มาตัวใดตัวหนึ่ง
ครับ อ่า
ปักได้คือหลักสิบกับหลักหน่วยเพิ่นว่าบ่มา
บนล่างนี้มาหนึ่งตัวบ่อาจารย์อ๋อบนล่างบนล่างมาหนึ่งตัวได้อพี่น้องเด้อ
มาหนึ่งตัว อืม
อ่าห้ากับหกนี่ บนล่างมาหนึ่งตัวไม่ได้มาด้วยกัน
อ่าว่าบ่มาบ่อืมบ่มานำกัน
อ่าละครับพี่น้องผู้ชม บัดนี้ เลขที่จะให้จับคู่บ่อาจารย์
อ่า
เลขเลขที่ อ่าเลขให้จับคู่
อ่าให้เจ้าคู่
อ่า
มีศูนย์แปดเก้า
จับคู่ก็มี
อ่าศูนย์แปดเก้า
ศูนย์ แปด
อ่า
เก้า
เออคือเขาเรียกลักเรียกลักตัววิ่งที่เพิ่นมันว่าเรียกวิ่งมาเอาหากับหกจับใจบัด
เอ๊ะสิจับคู่เนี่ยเนาะก็สิจับเป็นเนาะอาจารย์บัด
อ่า
ให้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 เน้นจับคู่มาศูนย์กับแปดมันจะมาบ่อาจารย์
แม่นศูนย์ศูนย์กับแปดว่าอาจจะมานำกันได้ศูนย์กับแปด
อ่าศูนย์กับแปดจะมาด้วยกัน
อ่า อันนี้คือเขาจับคู่อยู่ตอนนี้ก็คือจับอ่าจับไปก็คือหาศูนย์เลย
ครับผมโอ้อ้าว
อ่า จับจับหาศูนย์หาแปดหาเก้า
ครับผมมามาห้าเนาะ
อ่า อ่าเอาหาไว้ก่อน
ห้าศูนย์
ห้าแปด
ห้าแปด
อ่า ห้าเก้าแล้วก็ลักหก
ห้าเก้า อ่าบัดนี้มาหก
หกศูนย์ หกศูนย์ หกศูนย์หกแปด
หกศูนย์
หกเก้าคือเรา
โอ้หกแปดหกเก้าโอ้มาอย่างที่ตัวท่านอาจารย์
แมน
เอาแล้วพี่น้องผู้ชม
หกเก้าตัวว่ามันหกห้า
โอ้หกเก้าอาจารย์
อ่าหกเก้า
โอ้ยเนาะเฮ้อ
อ่า
แอกตาไล่มือไว้
อ่า
เงี้ยว่าออกหกหามันเด็กพี่รักน้องกัน
วันนี้ เพิ่นเพิ่นว่าแปดกับศูนย์อาจมานำกันได้เพราะว่ามันเป็นตัวนี้แปดกับศูนย์อาจมานำกันได้เขาก็ลงไปแปดศูนย์ให้เพิ่นนำ
โอ้
ลงแปดศูนย์ไปพร้อม
เอาแปดศูนย์น้ำเนาะอาจารย์เนาะแปด
แม่น
เอาศูนย์แปดถึงแปดศูนย์
แปดศูนย์
นี่แหละตัวสำคัญมัน
เอาศูนย์แปดแปดศูนย์เนาะ
เออ มันก็
อ่า
อ่า
เจ้ากลับ
ศูนย์แปด
อืม
แปดศูนย์นี่เนาะ
เออเขาเป็นตัวกลับไปพร้อม
ครับผมอ่าตัวกัน
อืม
เอาละเป็นท่านผู้ชมนี่ซึ่งพระอาจารย์เพิ่นก็ได้ซ่องมา
แต่เพิ่นให้จับคู่เอา
อ่าเมื่อวานนี่เนาะพี่น้องเมื่อวานนี่ซึ่งทั้งเพิ่นส่งมาให้
อืม
ไกลเราพี่น้องนี่ที่ไปที่มาอาจารย์เพิ่นว่าซั่น
อืม เออเพิ่นบ่บอกเลย
อ่าเพิ่นก็ให้มา
ให้ฮู้จักอยู่แต่ว่าอังบ่บอก
ครับผมอ้าว
อ่า
ให้เพื่อพี่น้องเอฟ
จักอยู่ ฮู้จักอยู่บ่บอก
ซีเอาไปกันนี่ครับพี่น้องท่านผู้ชมนี่แอดจะอ่าขึ้นให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะพี่น้องเนาะ
อืม
เนี่ย
เอาไปใส่ดุลพินิจเบิ่ง
นี่ครับ งวดประจำวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลขวิ่งซองนะห้าหมื่นอ่าเลขวิ่งซองนะห้าหมื่นวิ่งบนล่าง มา ห้ากับหก ห้ากับหกนี่มาตัวหนึ่งนะพี่น้องเด้อมาตัวหนึ่ง
อืม
มาตัวหนึ่งเนี่ยบ่เคยพลาดบ่เคยหลุดมาจากงวดยี่สิบสามงวดบ่อาจารย์ ยี่สิบสามงวด
สามสามสิบสาม
โอ้สามสิบ
สามสิบสองสามสิบสองงวดงวดนี้เป็น
สามสิบสองงวดนี่เป็นงวดที่สิบสามสามสิบสามเนาะอาจารย์
สามสิบสองสามสิบสองงวดเพิ่นให้มาสามสิบสองงวดแล้วมันมาผิดอยู่สองงวด
ครับผม
ผิดสองงวด
ก็เลยงวดนี้เป็นงวดที่สามสิบสาม
เป็นงวดที่สามสิบสาม
ครับมาห้ากับหก
อ่า
อ่า เลขที่จะให้จับคู่ก็มีศูนย์มีแปดมีเก้าเนาะอาจารย์เนาะ
อืมแม่น
มีศูนย์มีแปดมีเก้า อ่าถ้าเอาหลักห้าก็ห้าศูนย์ห้าแปดห้าเก้า
อืม
หกศูนย์ถ้าหลักหกก็หกศูนย์หกแปดหกเก้า
อืม
แต่ระวังไว้เลขสองตัวเลขศูนย์กับแปดอาจจะมานำกัน
อ่า
ก็ลงศูนย์แปดแปดศูนย์เนาะอาจารย์เนาะ
แม่น
นี่ครับท่านผู้ชม มาด่วนๆนะพี่น้องเลขวิ่งซองละห้าหมื่นมาแล้วครับพี่น้องอ่าห้ามพลาดหาติดตามชมนะพี่น้องเด้อ
อืม อืม
ครับ ครับอาจารย์สิมีหยังแนะนำฝากเอฟ
แต่
ซี บ่ครับผม
ก็บ่มีหยังเอาก็ไปพิจารณาเบิ่งเอาไปพิจารณาเบิ่งเพิ่นแต่ว่าคันคันเพิ่นว่ามาจั่งซี้มันก็ อาจารย์ก็มักอยู่ตัวหนึ่งว่าง่ายซะ
ครับผม
อ่าอาจารย์มักอยู่ มักอยู่คันว่าหากับหกมันก็ตัดบ่ได้ดอกแต่อาจารย์น่ะมักมักอยู่จักมันสิเป็นนี่คือในความรู้สึกของอาจารย์บ่
โอ้แสดงแสดงว่า เรียกช่องนี่เรียกที่มานี่
อืม
ห้างเทกับมาน้ำกันแท้ว่ามาน้ำกันนี่แสดงว่าแต่หลายงวดเท่าไหร่อาจารย์นี่
อืม หลายงวดแล้วมาหลายงวด
โอ้อาจารย์เพิ่งเปิดเผยเป็นบ่นี่
แม่หัวก็หัวก็บอกนั่นแหละหัวก็
โอ้ยอาจารย์ก็น่าสิบอกเส้นโดนเนาะสิได้ป่านนี้สิได้มีเงินมีทองใส่เอาพ
ลงช่องตัว อืม อืม
ี่น้องเอฟ
ฝากฝากฝากช่องฝากช่อง
ซีครับผม
อืม
อ่า
อ่ามีช่องใดแน่ขอฝากช่องไปนำ
โอ
อืม้
ของผมเก้าแปดพระรวยแล้วบ้านสวนพระรวย
ว่า เนาะ อ่าแล้วสายคอมเมนต์พารวยเนาะ
นะครับ
โอ้สายเขมรพระรวยแล้ว
จาก
เออ
ก็
ตรงเตียง
อาจารย์ตรงเตียง
ตรงเตียง ตรงเตียงพารวย
ตรงเตียงพารวย
อ่าฝากช่องนำแม่เด้อไปกันเลย
นะครับ ครับคนนี้มา
อ่าฝากช่องสายคอมเมนต์พารวยตรงเตียงพารวยเก้าแปดพารวยบ้านสวนพารวย
ครับผม
อ่าบ้านสวนพารวย
ครับผม
เก้าแปดพารวยขอฝากช่องไปนำ อ่า
ครับผม
สายเขมรพารวยตรงเตียงพารวยก็ขอฝากช่องไปนำแต่ในความรู้สึกของอาจารย์ที่ตอนนี้อาจารย์ว่านี่คันคันเลขมันแล่นศูนย์เนาะ
ครับ ครับ ครับผม
ในความรู้สึกอาจารย์ที่เพิ่นส่งมาเพิ่นว่านี่ แปดกับศูนย์นี่แปดแปดเก้าศูนย์นี่ แปดเก้าศูนย์มาได้ แปดเก้าศูนย์มาได้แต่ว่าความในรู้สึกนี่การบ่มักอาจารย์สิมักอยู่สามคู่ อาจารย์มักอยู่สามคู่
เอาให้ให้ให้ผู้ชมไปจับเอาให้กัน
เออ
มันเตรียมหน้ากระดาษแล้วอาจารย์
เออสิมักอยู่สามคู่
มันสิไปได้ไรครู
เออ อาจารย์สิมักห้าแปด
วันนี้ถ้าถ้าอาจารย์ถ้าอาจารย์ตัวเนี้ย
อืม
จะเอาเลขซ่องหาเมื่อนี่มามาจับใส่ตัวนี้
อ่า
บัดนี้ตัวที่อาจารย์มักในใจนี่คือหาแปดบ่อาจารย์
ห้าแปดกับห้าเก้ากับแปดศูนย์
โอ้สามสามหางเนาะอาจารย์เนาะ
อ่าแปดศูนย์แมน
นี่ครับห้าแปด
แมน คือคือคือตัวอาจารย์มัก
ห้า
กับแปดศูนย์แปดศูนย์
แปดศูนย์
อ่า
แล้วก็ตัวยังอีกอาจารย์
กับห้าเก้า
ห้าเก้าโอ้นี่ครับท่านผู้ชม
อ่านั่นแหละ นี่ตามนั้น อ่า
อ้าวครับพี่น้องท่านผู้ชมนี่ก็คือเลขที่อาจารย์เพิ่นเลขซ่องนะหาเงินเพิ่นก็มาจับคู่ใส่กันนะพี่น้องเอาไปเสี่ยงโชคกันสลากกินแบ่งรัฐบาลกันเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
นี่ครับ
เอาไปพิจารณาเบิ่งครับ ลงช่องไปครับมัน คือจังเพิ่นบอก
ครับผม เอา อาจารย์ก็ เปิดเผย
อืม
หลายต่อหลายงวดเพิ่งจะเปิดเผยนะพี่น้องอ่าบัดนี้เอาไปพิจารณากันเด้อพี่น้องเด้อ
อืม ก็มีที่ที่มาล่ะจังค่อยกล้าให้เฮาก็เอาไปพิจารณาเบิ่งนำ
ครับผม สรุป
เด้อ เอฟ ซี เอ้เพิ่นส่ง ซองห้าหมื่นมาให้ อืมเลขวิ่งซองห้าหมื่น อืมเป็นเลขวิ่งเพิ่นว่าให้วิ่งบนล่างเพิ่นว่ามีห้ากับหก ห้ากับหกบนล่างเพิ่นว่าปักด้วยหลักสิบ
พี่น้องผู้ชม ในคลิปนี้ถ้าถูกใจมาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กับ หลักหน่วยมีหลักสิบหลักหน่วย
ด้วย และฟังเพจ
เพิ่นให้จับคู่
นะพี่น้องพารวยพารวยเอาที่นี่ครับน้องผู้ชมและจะมาสรุปได้การครับพี่น้องชม
มีแปด มีศูนย์มีเก้าเพิ่นให้เอามาจับคู่ใส่กันกับ ห้ากับหก
ประจำวันที่
อ่าเพิ่นให้มาจับใส่คู่กันห้ากับหก
มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท่านผู้ชม
บัดนี้
เป็นเลขซองคนกับ
คือตอนที่จับไปเอาคันเฮาบ่มักเฮาก็ไปจับเอาใหม่
ห้าครับ คือซองที่ไปที่มาพี่น้องเด้อ
อืม ตอนนี้ทั้งช่องสายเขมรพารวย
เลขซองห้าหมื่นวิ่งบนล่าง มันมา
ก็ได้จับคู่ให้
อ่ามาหากับหก
จับ้ให้เป็นห้าศูนย์ห้าแปดห้าเก้า
มาห้ากับหก หกกับห้าเนี่ยมาตัวหนึ่งนะพี่น้องมาตัว
อ่า แล้วก็หกศูนย์
ผมเคยพลาดว่าเขารู้จักหมวดสามสามหมวดสามสองหมวดสามสามหมวด
หกแปด หกเก้า
นี่วันที่สามสามพี่น้อง
ที่ถามเพิ่นว่าให้เอาลงช่องบ่
เปิดเผยกัน
เพิ่นให้มานั่นสามสิบสองงวด
ให้จับคู่ก็มีศูนย์มีแปดมีเก้า
สามสิบสองงวดผิดสองงวดนี่งวดที่สามสิบสามเฮาก็ไปใช้ดุลพินิจเบิ่ง
จากนั้นก็จะ จับคู่ให้เลย แต่ว่าขั้นปาก
มันสิมาบ่มาคือเพิ่นบอกบ่
พี่น้อง คู่ให้ห้าศูนย์ห้าแปด
ห้ากับหกเพิ่นว่าบ่มานำกัน
หกศูนย์หกแปด
อ่าห้ากับหกบ่มานำกันเพิ่นว่า
ตัวกันคือศูนย์แปด
อ่าตัวที่วงกลมไว้เห็น
ตัวคู่หาสามหาสามสามสามหาพี่น้อง
ตัวเป็นสีนี่คือตัว
ห้าห้าแปด
ที่พระอาจารย์ชอบ พระอาจารย์มัก
เอาเป็นผู้ชมแคปหน้าจอไว้แล้วแคปหน้าจอไว้
อืม อืม สายเขมรพารวย
สิบหกสิบหก
มักห้าแปดห้าเก้ากับแปดศูนย์
มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ให้ เอฟ ซี เฮาเอาไปใส่ดุลพินิจวิจารณญาณเบิ่ง
ทำไปด้วยฟังเฮงกันทั้งวันที่หนึ่งกัน
ใส่ดุลพินิจเบิ่งอ่าพอลงทุนเฮาจังค่อยลงทุน อ่า
ครับ
พอผ่านเฮาก็ผ่านพอเลื่อนเฮาก็เลื่อน นะถ้าเฮาไปถูกต้องโดนใจเฮาอ่ามันเป็นช่องแนวทางให้เฮาไปใช้ดุลพินิจพิจารณาเบิ่งเอา อ่า การเป็นจังโชคจังคุณเฮา อ่า ท้ายนี้ก็ขอให้ กดติดตามสายเขมรพารวยช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อ มีการแจ้งเตือนจากคลิปใหม่ๆที่ที่ขึ้นมา อ่าเฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อไปอีก ขาดสายวิ่งเพิ่นเขากะเฮาก็สิได้ออกคลิปใหม่กัน นะ เอาท้ายนี้ก็ ยุติ ไว้ซ้ำนี่เอาไปใส่ดุลพินิจเบิ่งเด้อ เอฟ ซี มิ่นกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนจากคลิปใหม่ๆจากทางช่องสายเขมรพารวย อ่ะ